สวัสดีค่ะปุ๊กนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดเป็น crossbody สวยหรูทรงสวย หน้าตาน่ารักนะคะ ใช้งานได้จุมากรุ่นนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ นี่คือรุ่น Casper นะคะ ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเดี๋ยวปุ๊กจะพามาดูรีวิวชัดๆ ใกล้ๆในช่องการใช้งานทั้งหมด สิบ ช่องการใช้งานนะคะ ทุกขอบมุมนะคะ ที่เห็นตัดหนังวัวแท้นะคะ หนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ พาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่คือหนังแท้หนังแท้หนังวัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกขอบมุมเลยแม้กระทั่งตรงที่จับหูจับแบบนี้นะคะ หนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในรุ่น Casper นั้นก็จะหนาแบบนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ เป็นแบบลักษณะมันเรียบแบบนี้นะคะ และขนาดน่าใช้มากนะคะ ด้วยความกว้างนะคะ สิบ นิ้ว สูง แปด นิ้วค่ะ ฐานนะคะ ถ้าวัดจากตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้คือ สาม นิ้ว แต่ถ้าวัดจากขอบนี้สุดจนถึงกระเป๋า สาม ช่องที่เรามีทั้งหมด สิบสาม เส้นด้านหน้านี้นะคะ จนสุดเลยคือกว้าง ห้า นิ้วนะคะ จากมุมขอบนี้จนถึงนี้นี่คือ ห้า นิ้ว ถ้าจากขอบนี้แค่ตัวกลางกระเป๋านะคะ ตรงนี้คือ สาม นิ้วนะคะ แบบนี้ แต่ว่าถ้าเราใช้เต็มพื้นที่จุเต็มใบทั้งหมดจะก้นกระเป๋าทั้งหมดกว้าง ห้า นิ้วแบบนี้นะคะ และตั้งได้ในลักษณะแบบนี้ในการจุทั้งหมดเห็นไหมคะ และตั้งแล้วหน้าไม่คว่ำนะคะ เพราะว่าทรงกระเป๋าดีไซน์ออกมาให้มีความสูงขึ้นแบบนี้ และฐานเนี่ยมีความกว้างถึง ห้า นิ้วทำให้ความ balance นะคะ มีจนกระเป๋าหน้าไม่ล้มนะคะ แบบนี้เราใส่จนตุงแล้ว เต็มแล้วจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวปุ๊กพาไปดูด้านในกันนะคะ ว่าเราใส่เต็มใส่จุไว้ยังไง เนื้อนะคะ เป็นเนื้อ Nylon Reflect นะคะ ที่มีความมันเงา มันเงาเนื้อเม็ดสีแน่นมากในเนื้อ Nylon Reflect นี้นะคะ และคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือสามารถกันน้ำได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมายความว่าเม็ดหยดน้ำละอองฝนละอองน้ำที่ตกหล่นลงบนเนื้อ Nylon Reflect เกรด Premium นี้นะคะ ก็จะไหลกองรวมกันเป็นเม็ดหยดน้ำ เราสามารถสะบัดและให้ไหลผ่านไปได้นะคะ ก่อนจัดเก็บลงถุงผ้าเราควรซับให้แห้งหรือใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งก่อนจัดเก็บลงถุงผ้านะคะ ที่ปุ๊กจะมีให้ไปอยู่แล้วในรุ่นนี้ เพื่อยืดอายุการใช้งานของกระเป๋าของเรานะคะ อะไหล่นะคะจะเห็นว่าเป็นสีทองอ่อนเกรด Premium นะคะ แบบนี้ในสัญลักษณ์ของใบโคลเวอร์นะคะ สัญลักษณ์ของรักแท้ และความโชคดีนี่คือสัญลักษณ์ของ แคนดี้ ฟลาวเวอร์ ค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ช่องด้านหน้านะคะ ก็จะมีซิปแบบนี้ มาใกล้ๆเลยนะคะ ก็จะมีซิปนะคะ ที่สามารถใส่สมุดพาสปอร์ตแบบนี้ได้เลย ถ้าจะใช้เดินทางหรือใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ ซิปรูดลื่นมาก ซิปนะคะ ลักษณะของช่องที่สองนี้จะอยู่ประมาณตรงกลางใบเลยนะคะ แปลว่าพี่สามารถรูดมาเนี่ยจะหาของเปิดใช้งานได้ง่ายมากในลักษณะแบบนี้นะคะ ซับในด้านในจะเห็นว่าเป็นเกรด Premium สีเทานะคะ ทอเฉงพิเศษมันเงาหรูหราแบบนี้เลย ที่ใส่อยู่ทางด้านหน้านี้นะคะ ก็จะใส่เป็นอ่าเป็นมินิแท็บเล็ตนะคะของ Apple ก็ขนาด เก้าจุดห้า นิ้วพี่สามารถใส่ได้เลย ถ้าใส่ตรงช่องด้านหน้าตรงซิปครึ่งใบนี้ได้ แปลว่าใส่ทางด้านซิปใหญ่ช่องใหญ่ได้นะคะ นี่คือขนาด เก้าจุดห้า นิ้ว แล้วมีอะไรอีกขอนำออกมาก่อน สามารถใส่เป็น power bank ในช่องกระเป๋าช่องคู่ข้างหน้านะคะ แบบนี้ได้เลย และมีสายคล้องเกลียวพวงกุญแจหรือว่ากระเป๋าเศษสตางค์ เศษเหรียญ สามารถเกี่ยวคล้องได้นะคะ รีบใช้งานง่าย สามารถจุของตรงนี้เห็นไหมคะ ก็เราใส่เป็นมินิ iPad เก็บไว้ให้พี่ตรงนี้ รูดปิดลื่นมากค่ะ ซิปรูดลื่นมากๆเลย เรามาดูช่องกลางใหญ่นะคะ จุดเด่นลักษณะเด่นของรุ่น Casper ที่ทำให้พี่ใช้งานได้ยืดหยุ่นอีกนะคะ ก็คือสองหัวซิปแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ทุกขอบมุมตัดหนังวัวแท้ สองหัวซิปแบบนี้ยืดหยุ่นมากๆค่ะ ไม่ว่าพี่จะรูดจากทางซ้าย รูดจากทางขวามา รูดไปรูดมาจากทางไหนได้หมดนะคะ ด้วยลักษณะการยืดหยุ่นของสองหัวซิปแบบนี้ และรูดลื่นมากๆ เก็บโค้งเข้าขอบมุมสวยงามนะคะ และการโค้งมาถึงครึ่งกลางใบแบบนี้ทำให้พี่เปิดหาของได้พรึบแบบนี้เลยกว้างมากค่ะ และจุแน่นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ เรามาดู ในแท็บเล็ต ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เป็นของ Samsung นะคะ ก็จะเป็นประมาณขนาด สิบเอ็ด นิ้ว พี่ใส่ลงไปเดี๋ยวปุ๊กขอรูดให้ดูก่อนว่าสามารถรูดจัดเก็บได้เลยนะคะ ในขนาด ขนาดของแท็บเล็ต สิบเอ็ด นิ้วนะคะพี่ขา แบบนี้ นะคะ โอเค ก็จะมี อาจจะเป็นสมุดนิตยสารหนังสือนะคะ เล่มโปรดเราสามารถใส่ลงไปได้ ล่มนะคะ ขนาดพกพา สาม ตอน สไตล์ญี่ปุ่นของ Candy Flower ใส่ลงไปได้ จุมากค่ะ ก็จะอย่างนี้เลยค่ะพี่ โอเคนะคะ เดี๋ยวปุ๊กขออันนี้ออกมาก่อนจะได้เห็นช่องตรงนี้หน่อยนึงนะคะ ช่องทางด้านในจะเห็นว่ามีอีกสองช่องนะคะ ซึ่งเก็บขอบมุมด้วยหนังแท้หนังวัวแท้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีสองช่องนี้ ช่องนี้ไว้ใส่ลิปสติกยาดมยา ลิปบาล์มอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ และช่องนี้ใส่เป็นมือถือได้ หรือว่าตลับแป้งพับ ขนาดพกพาได้นะคะ ช่องนี้สามารถใส่เป็นห่อกระดาษทิชชู่ไซส์ใหญ่ได้เลยค่ะ หรือช่องนี้เราจะพกเป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือได้นะคะ มาทางด้านนี้จะมีซิป ไว้รูดยาวเลยค่ะ ล้วงลึกได้แบบนี้เลย นี่ช่องเหลือเลยนะคะ ยังใช้งานไม่หมด ก็จะรูดปิดมานะคะ โค้งมุมมาทางด้านหลังเรามีช่องที่สิบนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องที่สิบ ช่องด้านหลัง ซึ่งเป็นซิปลักษณะซิปซ่อนอยู่ทางด้านหลังแบบนี้นะคะ เราใส่เป็นกระเป๋าสตางค์เจ็ดนิ้วให้พี่ดูว่าสามารถใส่ได้มากกว่ามือถือนะคะ เพราะทำช่องไว้มีขนาดกว้างยืดหยุ่นอยู่นะคะ ขนาดเจ็ดนิ้วใส่ลงไปได้แบบนี้ค่ะ รูดปิด นี้เลย เวลาตั้งแล้วก็จะยังอยู่แบบนี้เห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้ใส่เต็มเห็นไหมคะพี่ค่ะ ก็เป็นแบบนี้ และสายนะคะ สายรูดสั้นสุดนะคะ ติดขอบเลยเห็นไหมคะ รูดสั้นสุด เพราะว่าเป็น crossbody นะคะ Casper เป็น crossbody ที่สายเนี่ยติดกับกระเป๋าเลยนะคะ แปลว่าไม่สามารถแกะออกได้นะคะ สายเย็บติดกับกระเป๋าเลย รูดสั้นสุดนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ นะคะ แล้วก็รูดยาวสุดเลยนะคะ ปลดรูดยาวสุดเพื่อจะ crossbody ลำตัวนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ โอเคนะคะ สายหน้ากว้างนะคะ สายสะพายนะคะ เป็น เนื้อไนลอนทอนิ่มนะคะ มีความมันเงาหรูหราสวยงามโชว์ได้เลย และมีตัวล็อกสายเป็นหนังวัวแท้เหมือนกันนะคะ แบบนี้ สายก็จะกางแบบนี้นะคะ ในการล็อกไว้แบบนี้ หน้ากว้างของสายนะคะ ขอความละเอียดหน่อยก็คือเป็น สาม เซนนะคะ เพราะว่าถ้าวัดเป็นนิ้วมันจะมีเศษนะคะ ก็ สาม เซนคือลงตัวพอดีในหน้ากว้างของสายนี้ค่ะ นี่คือรุ่น Casper นะคะ ที่มีขนาดน่าใช้มากเลย และน้ำหนักของ Casper นะคะ เบามากค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัมเท่านั้นนะคะ สิบ ช่องการใช้งานใช้จุมากๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ Casper Crossbody ทรงสวยใช้งานคุ้มรุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะคะ ตอนนี้มีราคาแนะนำราคาเปิดตัวนะคะ ที่ลดเหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จากราคาปกติ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โปรนี้นะคะ ราคาแนะนำนี้จะลด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จนถึงวันที่ สิบหก มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ ที่สำคัญมีหลายๆสีตอนนี้ทยอยหมดแล้วนะคะ ที่ได้มีอัปเดตคิดไป พร้อมตุ๊กตาภูมิแถมที่ตอนนี้มีจำนวนจำกัดเช่นกันค่ะ สนใจรุ่นนี้นะคะในช่องใช้จุและสะพายสวยใช้งานน่ารักแบบนี้นะคะ ทักหาเพียรมินได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ